ไปดูเสียงให้สัมภาษณ์นะครับของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเขาให้สัมภาษณ์ยังไงบ้างนะครับผู้บัญชาการทหารบกก็พูดถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาบอกว่าก็ยังมีการปะทะกันอย่างประปรายก็เคยพูดไว้แล้วว่าการพูดคุยระหว่างผู้บังคับบัญชาในพื้นที่เนี่ย ไม่ใช่สัญญา อ้าวแล้วจะไปคุยกันทำไมใช่ไหมพี่น้อง
คุยเพื่ออะไร
นะจะไปตกลงบอกว่าจะหยุดยิงฉันจะไม่ยิงเธอแล้วนะเธออย่ามายิงฉันเลยแต่บอกว่าไม่ใช่สัญญาสรุปว่ามันแค่ลมปากเปล่าเพียงแค่ลมปากเป่าไปแค่นั้นใช่ไหมพี่น้องนะฮะก็ฟังดูแปลกๆเหมือนกันบอกว่าเมื่อมีการใช้อาวุธยิงเข้ามายังฝ่ายไทยเราก็ต้องตอบโต้เพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่และประชาชนขณะนี้ก็โทรศัพท์สอบถามไปยังผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกัมพูชาถึงเหตุปะทะที่เกิดขึ้นพร้อมกับสั่งการให้แม่ทัพภาคที่2ยืนยันกับผู้บังคับบัญชาของกัมพูชาว่าทางกัมพูชานั่นแหละที่ยิงเข้ามาใส่ฝั่งไทยก่อนส่งผลให้ทหารไทยเนี่ยเสียชีวิต1นายและบาดเจ็บ5นายอันนี้คือสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่มีการเจรจากันแล้วนะครับอย่างไรก็ดีพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าไม่ทราบว่าผู้นำของทางกัมพูชาเนี่ยจะมีความจริงใจในการแก้ปัญหาหรือไม่พี่น้องว่าผู้นำของกัมพูชาจริงใจหรือไม่ครับพี่น้อง มันอ่านเกมอ่านคำพูดอ่านการกระทำอ่านนิสัยและอ่านสันดานก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าผู้นำของกัมพูชาจริงใจหรือไม่ใช่ไหมครับ นะก็ไม่น่าจะเป็นคำถามที่ต้องมาตั้งคำถามเลยนะฮะและก็เชื่อว่ากัมพูชาเนี่ยน่าจะอยากที่จะยกระดับความขัดแย้งรุนแรงครั้งนี้ไปสู่ระดับสากลแล้วก็ยืนยันว่าไม่มีใครเห็นด้วยเลยในการที่จะให้ส่งผู้สังเกตการลงในพื้นที่แต่ ถ้าหากมีความจำเป็นก็ต้องดำเนินการครับพี่น้องและต้องควบคุมสถานการณ์ไม่ให้บานปลาย และก็ไม่ให้มีผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นเสียงให้สัมภาษณ์ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลองไปฟังเสียงของท่านดูว่าพูดด้วยแววตาสีหน้าอย่างไรครับ
เมื่อคืนถึงเมื่อเช้านี้ก็มีการปะทะกันประปราย แล้วก็อย่างที่เรียนไปแล้วว่าการที่ไปพูดคุยกันนั้นก็ไม่ใช่พันธสัญญาอะไร นะผมก็เคยบอกไว้แล้วว่าถ้าฝ่ายโน้นยังมีการใช้อาวุธอยู่เราก็มีความจำเป็นต้องใช้อาวุธในการตอบโต้ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความปลอดภัย ในส่วนแรกคือกำลังพลของเราเองส่วนที่สองคือประชาชนที่อยู่ทางด้านแนวด้านหลังนะครับ ก็เป็นที่น่าเสียใจนิดนึงที่ว่า อยากจะให้ประชาชนนั้นได้กลับบ้านในวันนี้ก็ยังคงต้องรอดูเหตุการณ์สักระยะหนึ่งก่อนนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจริงใจหรือไม่จริงใจเพียงแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ผมก็ไม่ทราบนะมันเป็นนโยบายเป็นแนวทางการปฏิบัติของแต่ละประเทศมันก็ต้องเคารพในสิทธิของเขาเขาก็ถ้าใครมาด่าผู้นำเขา ใครมาด่าผู้นำเราเราก็ไม่ชอบนะ ก็สิ่งที่สำคัญประการนี้ก็คือว่า เขาพยายามยกระดับเข้าสู่สากลนะก็อาจจะไปสู่ UN สู่ U อะไร อาเซียนก่อนอาเซียนเข้าอยู่แล้วตอนนี้นะ UN ก็กำลังจะเข้ามา ก็จะได้รู้กันว่า มันจะเป็นยังไงต่อไปนั่นไปคอยความหวังกันตรงนั้น